รายการ Today Show และนี่คือช่วงแปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมครับผมบอกได้จริงๆเลยนะฮะสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้ชมในวันนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับและเป็นสิ่งซึ่งสามารถที่จะทําได้และกําหนดได้ครับเขาว่ากันว่าคนเราแม้พูดแล้วอายปากทำไมครับมีอายุได้ถึงร้อยปีโอ้ คุณนวัดฟังแล้วขนลุกจริงๆนะร้อยยี่สิบปีจริงๆแล้วท่านได้ทํามาแล้วท่านผู้นี้คือนายแพทย์เฉกธนสิริท่านได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาตัวท่านเองท่านเขียนหนังสือเอาเล่มนี้เล่มนี้เล่มเดียวครับอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีทําไมจะทําให้ไม่ได้โอ้โหนี่พิมพ์เป็นครั้งที่แปดแล้วแสดงว่าท่านตั้งโกไวเลยว่าร้อยยี่สิร้อยยี่สิบปีครับแล้วเล่มนี้เป็นเล่มหนึ่งที่ขายดีมาก แต่ผมไม่ได้มาขายหนังสือผมเพียงจะมาบอกท่านผู้ชมว่าเอ๊ะแล้วถ้าท่านดูรายการอยู่แล้วจะเชื่อหมอเฉกได้ยังไงและหมอเฉกที่มาพูดนี่อายุเท่าไหร่เอาใช่ทำไมถึงมั่นใจว่าจะร้อยยี่สิบครับตอนนี้ท่านอายุ90ปีแล้วครับโอตอนนี้ท่านอายุ90ปีแล้วแต่ท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันกับวีทีอาร์ของคนอายุ90ปีคุณหมอเฉกพนะสิริครับ นี่ฮะหนังสือที่ท่านเขียนนะฮะอายุร้อยยี่สิบทําไมจะทําให้ไม่ได้นี่ตัวท่านครับครับนี่คือคนอายุเก้าสิบท่านผู้ชมดูนะครับไม่ได้เหมือนคนอายุเก้าสิบเลยน้่งนี่วไปตัวบดกนี่ฮะนี่ตัวท่านครับแล้วไม่ใช่ใช้ปบมือนะครับปบเท้าครับปบเท้าโดดน้ําครับโอ้ยว่ายน้ําเป็นกิโลนะครับผมไม่ได้พูดเล่นครับนี่นี่นี่โกสูงครับวิกกระดูกอันนี้ยากมากเลยทีบจักรยาน ทำทุกอย่างครับวิ่งไอ้นี่ cross trainer นะครับ,นนรบทำได้หมดนี่โเห็นเ,เนี่ยเ,เป็นบางส่วนเอะแล้วคนเราจะอยู่ได้อย่างนั้นจริงๆต้องมีเคล็ดลับอะไรสักอย่างาคุณอย,อย่างอยู่สักอายุเท่าไหร่เอาจริงๆอเ,เอาจริงๆนะขอให้ได้แค่90 แค่ท่านเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วถือว่าสุดยอดถือว่าสุดยอดคุณเท่าไหร่ผมมาหวังแค่เจ็ดสิบเน่เพราะผมไม่รู้ว่าเออเขาเป็นไปได้จริงเหรอพวกคุณหวังน้อยไม่เหมือนท่านท่านบอกเลยว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีทำไมจะทำไม่ได้ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณหมอเฉกธนาทริครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครก็สวัสดีครับนี่คุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนเดียวที่ผมเรียกรายออกรายการได้ว่าคุณพ่อก็เ <90 S 2> ข<อ>าข้าวสิบแลครับ <c oughs> ท่านโทษนะครับทันโทษนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตถามะนะครับซึ่งอาจจะเป็นการเขาเรียกอะไระรบกวนมากหรืออาจจะเป็นการลาบราล,ะล,ะล,ะละ้วงคุณพ่อต้องไม่ว่านะครับ <c oughs> ครับครับคุณพ่อจะมายุผิดหรือเปล่าครับคำถามแรกเลยไม่ไม่มีผิดเลยไม่มีผิดนะคุณพ่อเกิดเมื่อไหร่ปีอะไรครับ เกิดปีฉลู2468โอ้โหตุลาคม2468ใช่58 90 90ครับถามนิดนึงเคล็ดลับตัวนี้คุณพ่อเขียนหนังสือมาทั้งหมดกี่เล่ม17เล่ม17เล่มเขียนหนังสือมา17เล่มคุณพ่อเป็นหมอด้านไหนครับผมเป็นหมอทางสาธารณสุขสาธารณสุขวางแผนสาสุขจริงๆแล้วมนุษย์เรานี่จะอยู่ได้จนถึงอายุสักกี่ปี เขาได้มีการศึกษาสัตว์ทุกชนิดร,รวมทั้งมนุษย์ด้วยครับถัวเฉลีย่ยถัวเฉลี่ยนะค,ควรจะมีอายุร้อยสิบปีคุณพ<อ>่อ,อครับมันต้องมีเคล็ดลับแน่นอนว่าทําอย่างไรเราถึงจะมีความสุขและมีอายุยืนยาวเกินหนึ่งร้อยปีก็หมายความว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพของเราไม่ให้มีโรคทุกชนิดในร่างกายเข<อ>้าใจไหถ้ามีโรค นะหรือถ้าไม่มีโรคแต่รูปร่างผิดสัดส่วนเพราะฉะนั้นผู้ชายนะสูงเป็นเซนติเมตรครับยืนให้เอาร้อยลบสูงร้อยเจ็ดสิบหัวเด็ดตีนขาดจะเกินเจ็ดสิบกิโลน้ำหนักเหรอหนักมากให้เอาหนึ่งร้อยลบถ้าเป็นผู้หญิงให้เอาร้อยสิบลบไปผมนี่สูงร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนักผมเนี่ยนะฮะหกสิบสี่หกสิบห้ากิโลยิ่งดีเลยไม่เกินคือร้อยร้อยห้าลบคุณพ่ออายุเก้าสิบทำไมยังพูดจาได้ชัดเจนคล่องแคล่วว่องไวและจริงๆผมเจอคนเก้าสิบที่หลังผมจะเจอก็ตั้งกายสมองอาจารยงไงคุณพ่อครับนี่ขนาดนี่ขนาดจะไม่ถันหกสิบไครับเวลาเวลาทักทายนะคุณพ่อ เห็นคุณพ่อบอกมีเคล็ดลับในการรับสมองการรับสมองคืออะไรครับใช้อะไรความคิดความคิดต่างๆให้เป็นประโยชน์รับสมองนี่ดีที่สุดต้องฝึกวิปัสสนากรรมฐานนี่นี่ผมภรรยาซึ่งเป็นหมอรุ่นเดียวกันนะเขาปีเขาเก้าสิบเอ็ดเขาก็แข็งแรงเหมือนกันเก้าบเ็บเอ ก็สวยยังอยู่เหมือนกันเลยครับยังอยู่คุณพ่ออทำไมต้องถามขาวตรงๆคุณพ่อครับลูกลูกผมหกสิบสอกสิบเอ็ดหกสิบสคนอยู่กันหมดเลยอยู่แข็งแรงแล้วหลานหลานก็20กว่ากว่าแข็งแรงหมดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็สั้งัญที่สุดวิปัสนาเป็นลูกศิษย์คุณพี่สิริกรินชัยคุณแม่เศรษฐีเขาเรียกคุณแม่เราเรียกคุณแม่เขาเรียกคุณพี่เพราะว่า แกเป็นคนอยู่โคร,ราชรผมเป็นสาสุขอยู่ที่โคร,ราชเพราะงั้นเราคุ้นเคยกันผมภรรยาและลูกทุกคนไปเป็นลูกศิษย์ฝึกสมาธินะเดินจงกรมอะไรต่างกินอาหารวันละสองสองมื้อพอ,อมืม้อเย็นกินน้อยที่สุดแม้ถึงในปัจจุบันนี้มื้อเย็นเนี่ยกินน้อยส่วนมากจะไปกิน มันตายพะมื้อเย็นเนี่ยอ้โหทำไมกินเลี้ยงกันอะไรกันกินมากกินทุกอย่างที่ไม่่อยไปอยน่อันนี้คุณาวัชงั้นเรามาถามตรงนี้กันดีกว่าว่าการออกกําลังกายเนี่ยเพื่อให้ได้สุดยอดพลังของชีวิตเนี่ยคุณพ่อทําอย่างนี้นะครับหนึ่งคุณพ่อบอกเริ่มจากการออกกําลังกายก่อนเริ่มต้นทําไงคุณพ่อออกกําลังกายเนี่ยอาจจะเป็นการเดินเร็วเ็ววิ่งเหาะๆหาะหรือถีบจักรยานนะหรือว่ายน้ํา อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงโดยไม่หยุดต้องทําให้ได้ทุกวันหรือเปล่าสัปดาหสัปดาสัปดาสัปดารับประมาณสามสี่ห้าหกวันโอ้โหขวัญแล้วนี่มากดีมากใครได้สามก็สาถ้าได้สี่ก็ยิ่งดีห้าก็ดี6ก็โอเคทุกวันก็ได้อครึ่งชั่วโมงโดยไม่หยุดจะเป็นเดินเหาะๆะวิ่งเหาะๆหรือว่ายน้ำออกกำลังอย่างผมนี่ชอบว่ายน้ำาครับ คุณพ่อวิ่งได้ไอตอนนี้ว่ายน้ำว่ายน้ำคุณพ่อว่ายน้ำ9,100เกือบ200กิโลเมตรสะสมมาสะสมไหมเนยเนี่ยสะสมเนี่ยละอ๋อนับทุกวัน59ปีเป็นสมาชิกราชกรีธาสโมสรสนามาฝรั่งปะร์ตครับ60ปีเขาเพิ่ง ว่ายน้ําที่จดเนี่ยห้าสิบเก้าปีใช้กางเกงว่ายน้ําทั้งหมดสี่สิบสามตัวสี่สิบสามตัวก็มันว่ายน้ําต้องว่ายจนหกสิบปีว่ายจนขาดว่ายจนกางเกงขาดเปื่อเบื่อเท่านผู้ชมรู้ไหมว่าระยะทางที่ว่ายน้ำท่านจะเนื้อาจจะนึกไปถึง ระยะที่ว่ายน้ำมันทั้งหมดเนี่ยจากกรุงเทพเท่ากับว่ายไปถึงโรมโรมอิตาลีอิตาลีครับหมดกี่กิโลนะข่อยทีฮะเก้าพันเกือบ200กิโลเมตรคุณพ่อคุณคีดท่าผู้ชมอ่านไม่เชื่อผมมีภาพมาให้ดูภาพที่เป็นภาพสําคัญมากที่เราไปดูว่าท่านออกกําลังกายยังไงในแต่ละวันครับท่านผู้ชมดูเลยเราเริ่มต้นจากนี้ที่คุณพ่อบอกว่าจริงๆเราต้องย่อๆก่อนอันนี้ใช่ไหมฮะเราจะต้องเริ่มยาะๆนี่ออกกําลังกายอย่างนี้ก่อนวอร์มอัพอ่านี่วอร์มอัพอุ่นเครื่องอ่า น <anto> <divide S 1> ี่อันนี้เหมือนเป็นส้เต็กเนื้อคือพ่อพ่เก้าสิบพ่อขาลงเป็นรูเลยหักกรอกไปเลยนะนั่นนะนี่ดูดิยังได้ท่านผู้ชม90จริงๆนะครับนี่พอวอร์มตรงนี้เสร็จเรียบร้อยวิ่งครับท่านผู้ชมนี่มีวิ่งอ๋อนี่นี่อันนี้เราเราสปีดให้ดูยอๆแบบนี้ะวิ่งยอไปเรื่อยๆเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวคลายตัวเราเสร็จแล้วเราก็ไปว่ายน้ำเข้าใจไหมเขาเรียกวอร์มอัพนี่ดูอายุ90 โดดลงไปคุณพ่อไม่เคยคิดบ้างเลอครับว่าคุณพ่อโดดลงไปปุ๊บแล้วมันจะไม่ขึ้นมาอีกเลยคุณพ่อกลัวบ้างป่ะถามจริงถามจริงไม่กลัวไม่กลัวคุณนวัดนี่เป็นสิ่งสำคัญมากท่าไหวไม่ใช่คนแบบสูงวัยใช่แล้วคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าคุณนวัดรู้ไหมว่าอะไรจิตใจสําคัญที่สุดจิตใจใช่ไหมคุณพ่อใช่ความเชื่อมันนี่ดูหกสูงคุณพ่อหัวหัวทำไมเราต้องเอาเลือดลงหัวอย่างนี้ด้วยคุณพ่อสวนมากเฮ้ยเฮเนี่สวนมากหัวมันตั้งอ่ะเออเเอาเลือดมันเลี้ยงสมองอ่เข้าใจไหม ตัวมากคนเป็นแก่แล้วก็เป็นลมเป็นอะไรพ้องเลือดไม่ไม่เลี้ยงสมองมันอยู่ข้างบนนี่ดูนี่ดูนี่หกสูงคุณพ่อมันหนักไปไหมเลือเนี่ยวดูดูก้ามเนี่ยดูก้ามท้องเป็นมัดเลยนะครับเป็นมัดเลยยังมาตบมือด้วยนะตบเท้าเนี่ยตบเท้าโคยรจังฮะสุดยอดนี่แยุ่ที่สําคัญมากคุณพ่อบอกคนแก่อย่าไปยืนตัวข่อมตัวให้ตื่ยืนอย่างนี้มันมีเครื่องมือสำหรับที่จะ ยืนให้ตัวตรงใช่ไหมนั่นน NO ่ะแล้วตรงเนี้ยตรงเนี <S <s ้ยแอ่นตรงเนี้ยตึงเลยมันยืนนานเท่าไหร่ไหมนานก็ราสักสองสามนาทีพอแล้วนาทีพอก็มเพราะงั้นมันอกหายไหล่พึงแล้วก็ไปวิ่งต่อยเพื่อเพื่อขยับขยายข้อไปโอ้โหดูเถอะท่านผู้ชมคุณพ่อครับทุกวันทุกวันนี้อาทิตย์คุณพ่อออกกําลังกายอาทิตย์กี่วันครับประมาณสี่วันสี่วันกันนก็ไม่ได้ลำบากจริงคุณพ่อครับคุณพ่อยังถีบจักรยานอีกนะครับ จักรยานไปทําธุระไปเบิกเงินไป ATM อะไรอะไรใกล้ๆกลบ้านน่ะทีบจักรยานนี่อะทีบจักรยานไปอย่างอย่างวันนี้สมมุติคนที่จะเริ่มจะเริ่มวันหนึ่งที่จะดูแลตัวเองละอะฉันอยากมีโกในชีวิตเป็นแบบนี้หนึ<ะ>่งร้อยยี่สิบปีะจะอยู่ให้ได้เนี่ยต้องทำไงคุณพ่อออกกำลังก็ต้องเริ่มเริ่มทำ<ะ>คิดดูง่ายถ้าคนไม่เคยออกกําลังเนี่ยเดี๋ยวมันก็เหนื่ยอยเพราะ<บ>อะไรเพราะากล้ามเนื้อหัวใจมันยังแฟบเพราะงั้นพอออกกาลัง ห้าเดือนสี่เดือนไอ้กล้ามเนื้อหัวใจนี่มันก็หนาขึ้นทีน,นี้มันก็เหนื่อยน้อยไองถ้าเบิร์ไม่ออกกําลังไอ้กล้ามเนื้อหัวใจมันก็แฟบๆฟบๆเพราะางั้นต้อง,งต้องต้องค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งสามกล้ามเนื้อหัวใจมันดีทีนี้มันก็ มันก็ทําได้โดยไม่เหนื่อยพูดง่ายๆว่าไม่มีช้าไปสําหรับการออกกําลังกายไม่มีไม่มีคําว่าช้าเมื่อไรก็ได้ได้ประโยชน์ทันทีทันทีคุณพ่อครับแต่ผมมีสิ่งมหัศจรรย์ของโลกให้คุณพ่อดูนี่มหัศจรรย์จริงๆคุณพ่อนี่คือคนซึ่งบอกไม่ถูกเลยว่าอายุเท่าไหร่แล้วคุณพ่อต้องดูเขาเองคุณพ่อจะเห็นคุณพ่อ90ใช่ไหมคุณพ่อมาดูของจริงกันเลยดีกว่าขอเชิญชมนี่เลยครับนี่ครับนี่คุณพ่อ นี <aunque S 2> <me> ่เ <cheg> ป็นขาเป็นพ่อลูกกันนะครับคุณพ่อเหรอนี่เขาเป็นพ่อลูกก็ลูกผมอยากให้คุณพ่อได้รู้จักไว้หน่อยนึ่งนี่ครับนี่ฮะนี่ครับคุณพ่อคุณพ่ออ่าคุณพ่อคุณพ่อเฮ้ยตายไปแล้วตายไปดิตายแล้วดิทวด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 อ๋อทวดเป็นทวดครับคุณพ่อทวดทวดทวด อะเดี๋ยวก่อนครับเอ้ยดีดีดีเดี๋ยวก่อนครับนี่นี่คุณมารายการในในฐานะอะไรยังไงครับได้อธิบายหน่อยว่าที่ที่คุณพ่อนี่หนึ่งครับยังไงปูดีครับปูทวดไม่หลับนี่มามามารายการแล้วทวดมารายการแล้วมแล้วครรรับาาายกเดี๋ยวก่อนนะครับทวดคุณอายุเท่าไหร่ครับท่านทวด98ครับ98ทวดนี่นี่ปู่ปู่เชกปู่เชกอายุ90ปู่เชกปู่เชกเออนี่ ว่าไงคุณพี่คุณพี่จ้าวปีแปดเนี่ก็ต้องเป็นพี่เปพี่พี่เป็นพี่ของคุณพ่อแปดปีว่าวันดีน้องวันดีน้องวันดีน้องคุยความจำดีความจำดีแล้วก็อยากจะบอกว่าคือเขายังแข็งแข็งแรงแล้วก็จําอะไรได้ เขายังแข็งอยู่เหรอแข็งแรงเหมือนกันพูดให้มันดีๆหน่อยสิเขายังแข็งแข็งแรงอยู่แรงเขาพูดว่าอะไรมาที่เขาพูดว่าอะไรมาเขาพูดว่ายังพูดแข็งแรงยังแข็งอยู่เหรอใครพูดน้องน้องน้องพูดน้องเขาพูดพูเชพพูเชพน้องโอ้ อยากมีเรื่องลูกจังลำบากจะไม่มีเรื่องกับใครครับคุณทวดเป็นยัทวดยังไงคือบอกเลยว่าทวดมีการดูแลทวดอย่างปู่ปู่เชกเนี่ยเขาอายุ90ปีเนี่ยเขาออกกำลังกายใช่เขาว่ายน้ำกินอาหารมีประโยชน์นะครับแล้วก็เขาก็เหมือนกับว่าอยู่ในวิปัสนาะธรรมะปู่ทวดเนี่ยมีวิธีการรักษาตัวเองยังไงให้ยุคเกาสิบแปปีเออเออใช่ใช่คุณทวดครับทำไงครับ ก็ทำใจว่าจะตายเมื่อไหร่ไม่ใจเลยคุณเฮ้ยคุณบอกทวดหน่อยคุณเราหมายถึงว่าทวดมีเคล็ดลับไหมเราอยากได้มีเคล็ดลับไอ้กินอย่างเงี้ยอย่างอย่างอย่างปู่ปู่เฉยเขาบอกว่ากินท่านมดเริ่มแก่ตัวกินแค่สองมือก็พอใช่ใช่กินเองก็กินอะไรกุบกิบนะปูเนาะอย่างเงี้ยเขากินสองมื้อกินอาหาร่งทีประโยชน์ก็กินโปรตีนกินอะไรไม่ออกกําลังกายแต่ใครอยาก อายุยืนมีวิธีบอกหน่อยบอกหน่อยทวดบอกหน่อยไม่ต้องออกกําลังกายทำยังไงกินอาหารเอาโอ้กินอาหารกินอะไรอ่ะไม่ต้องควบคุมไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลเช้ามากินน้ําบริสุทธิ์สักสามแก้วโอ้เดี๋ยวฟังหลังจากนั้นจากกินอะไรก็กินข้าวขาหมู เอาเอาหนังๆก็ได้ข้าวมันไก่หนังๆก็ได้พิซซ่ากินได้อยากกินเหล้ากินได้กินเหล้ากินได้กินเหล้ากินได้อยากทำอะไรทำได้หมดทำแบบเนี้ยเชื่อได้ไม่เกินสามเดือนเสาย ขาดคำเดียวนี่เวลาจะหมดแล้วเอาไปทำไมเนี่ยทวดเขาอายาทำไมเนี่ยเขาหกสูงนะทวดพอจะเต้นได้ไหมเต้นโชว์หน่อยลองดูเดี๋เดี๋ยวอ๋ออ๋อมีนี่อะไรต้องมีถุงมือเขาชอบเขาชอบโอ้ยมือยังจะขยับไม่ได้อยู่แล้วมัต้องใส่หรอกทวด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 วดทวอทวดทวดาาเอามาาาอ อ่่าใชมนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเฮ้ยเออจะให้ฉันไปผ่าตัดห้องไหนเนี่ยเป็นเป็นไปขึ้นเป็นไปเป้นเออไปขึ้นก็ฝันตัวเองไปฝันไหนลองหุ่ไหวหว่านแป้งแป้งแป้งมีแป้งไหมหน้าขาวไม่เคยฝันทวดเขาต้องหน้าขาวด้วยทวดฮะทวดยังอยู่ปะเนี่ยยังอยู่อยู่ เอาเถอะครับเอาเถอะครับเอาเอาตอนนี้ก่อนเลยเอาทวยเอาตอนนี้อยู่นะยังอยู่นะครับช่วยช่วยไหนลองช่วยเราหน่อยนะทวดอ่าตอนพร้อมแล้วอ่าพร้อมครับทวดขอดนตรีนะครับอ๋อโอเคครับอ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเได้ไหมมือสั่นนะครับมือสั่นหน้าอ่าโอ้โหช่วยหน่อยโอ้โหโอ้โหนี่นี่ไมค์เคลือะโอ้โหไหวป่ะเนี่ยไม่ไหวไม่ต้องหรอ

ทวดยังอยู่ไม่ไดตายแไม่ได้ตายแล้วโอ้โหสุดยอดมากคุณหมอครับอย่างนี้ใช้ได้ไหมครับอย่างนี้เหรอครับไม่ไม่ไม่เลวไม่เลวอีกแบบแล้วไม่เลวไม่เลวไม่เลวเมื่อกี้ใครบอกว่าไม่เลวนะอ่าพู้พูดพูดเช็ดพูดเช็ดรอน้องเช็ก็พูดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตดูบนหัวนรกมันอยู่มึงบนหัวมึงด้วยเนี่ยโอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทวนมากทุกคู่สามาแต่ต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมคุณหมอเชคธนาเสเริท่านเขียนหนังสือเล่มนี้มีค่าและมีประโยชน์เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะขอบคุณครูผมขออนุญาตพาทวดไปเก็บก่อนครับครับผมแล้วพบกันใหม่นะคุณอ๋อยุทธได้พบโอ้ยปุ๊บโอาขึ้นเอาปากขึ้นอยากให้ดูหนังสือ เอาม่เล่นามอเดูหน่อยครับปุา่ยบปูเฮ้ยเทำไมทำแบบนี้รับปูเฮ้ยทำไมโทษได้ไงโอ้โหโอ้โเอาแค่พอหายาเาถึงตายอ๋อยเดี๋ยวล้นล้มไปเกิดมั เป็นอมกว่าทำไงอมกว่ามาดิเลยมานี่ลยมาเลยมานีเอยเดก่อนอยากให้พวกเราได้เห็นก่อนนะดูก่อนดูก่อนอันนี้ท่านเขียนไว้จริงๆว่าอายุร้อยยี่สิบปีทำไมจะทำให้ไม่ได้ด้วยความไม่ประมาทบอกแล้วนับถือศาสนาพุทธด้วยความไม่ประมาทร้อยยี่สิบทำได้ไหมก็ต้องตั้งใจทำแต่ด้วยความไม่ประมาททำไมถึงเขียนเขียนหนังสืองานศพไว้ด้วยครับ งานศพอนุสรนี่งานศพไว้เรียบร้อยเลยมีคนเขียนคําไว้อะไรให้มีเขียนให้เสร็จเผื่อตายครับเพราะว่าลูกๆเขาบอกว่าถ้าพ่ออยู่ร้อยี่สลูกมันอาจจะตายก่อนเอ้ยเราก็เลยทำเลยนะแล้วก็แต่ร่างกายเราหันทิศให้กับสิริราชเพราะงั้นอีกหน่อยก็เป็นโครงกระดูกเป็นครูเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วก็ดวงตาไปสภากาชาดให้เดบร้อยแล้ว เราบริจาคเลือด114ครั้งได้เลือดตั้ง50ลิตรแปลว่าปู่ต้องมีเข็มทองจากสภาขาชาติย์รู้ขีดไหมครับโอ้ได้ถ้าเยอะมากถ้ามันเยอะมากถ้าป้ายมีเหลืออยู่เดี๋ยวส่งให้ร้านต้มเลือดหมูแถวบ้านไม่ใช่นั่นเลือกันอะไเลื่องกับวันนี้เราขอขอบคุณคุณหมอเฉกธนาเิริเป็นอย่างสูงนะขอบคุณมากครับขอบคุณหมอครับแต่อย่าทิ้งหวังในชีวิตนะ กินอาหารให้ถูกต้องออกกําลังกายให้ถูกต้องมีโอกาสจริงๆพักก <มา S 1> ันนี้สักครู่แล้วก็ทำจ<ร>ิตใจให,ให้สะอาดด้วยให้สะดสมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จสังฆราชองคเนี่ยมันบอกว่าจิตเป็นสมบัติอันล้ําค่าเป็นแก้วสารพัดนึกสารพัดร,รู้ที่ทุกคนมีอยู่แล้วแต่ยังไม่รู้จักก็ยังไม่ได้เจรณนการเจรไนจิตก็คือการปฏิบัติวิปัสนากรรมฐานปฏิบัติธรรม ตั้งอกตั้งใจแน่วแน่แล้วเราก็จะได้สิ่งเหล่านั้นโอ้โหสุด้ทำไมจะทำให้ไม่ได้อยากจะให้พระเจ้าอยู่หัวพระพระพระราพระบรมราชินีนาถให้อยู่ถึงร้อยยี่สิบเข้าใจไหมเราก็เลยจะทำให้ขอบพระคุณร่างมากเป็นตัวอย่างขอบพระคุณรางมากท่านผู้ชมฟังไว้นะฮะอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์เอาไว้กับตัวเราเองพักตัวนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพวกรปช่วงต่อไปในรายการสักครู่เดียวครับ ช่วงต่อไปของรายการพบกับ Amazing ต่างแดนคุณวัตยังคงอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์วันนี้มีหมู่บ้านมาเสนอขายคุณโก้แต่เอ๊คุณโก้จะซื้อหรือเปล่า